สวัสดีค่ะ วันนี้ออมมี่จะพามาทำ Rich Menu ใน Line OA นะคะ Rich Menu ใน Line OA เนี่ยมีความสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราทักทายเพื่อนใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะสามารถมีอะไรที่ดึงดูด ใจเพื่อนใหม่ โดยที่เขาที่ยังไม่ได้เขียนถามหาเรานะคะ มันจะเป็นรูปภาพที่สามารถใส่ลิงก์ก็ได้ หรือใส่ข้อความเพิ่มก็ได้นะคะ ลองไปทำดูค่ะ ก่อนอื่นกดไปที่ Line Official นะคะ อันนี้เป็น Line Official ของ Omi นะคะ ถ้าใครแอดเอาไว้ก็ได้นะคะ แอด1เป็น Line Official ของ Omi นะคะ @140UGUTW นะคะ เวลาที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ซื้อ Line เนี่ย ก็จะเป็นข้อความที่แบบ Line แอดยากๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ออมมี่เปิดมา เอาไว้เพื่อที่จะ ทักทายเพื่อนใหม่ สำหรับที่เป็นนักเรียนนะคะ ถ้ามีอะไรเนี่ย สอบถามเข้ามาใน Line แอดนี้ได้นะคะ อะค่ะ มาเริ่มทำกันค่ะ Rich Menu จะอยู่ข้างล่างนี้นะคะ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมอยู่ด้านล่างด้านซ้ายมือนะคะ กรอบสี่เหลี่ยม4กรอบนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปแล้วเนี่ย ก็กดคำว่าสร้างใหม่ค่ะ แล้วก็ไปเลือกเทมเพลตนะคะ ถ้าเป็นเล็กเนี่ยก็คือจะมีแถวเดียวนะคะ ถ้าเป็นใหญ่จะมี2แถว และบล็อกแต่ละอันเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องใส่รูปกี่รูป ออมมี่จะเลือกแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเลือกเลยค่ะ พอเลือกแล้วนะคะ เราก็มากดอัพรูปค่ะ แต่ตอนนี้เรายังอัพรูปไม่ได้ เราต้องไปทำรูปก่อนนะคะ เราก็ไปที่โปรแกรม ออกจากอันนี้ก่อนนะคะ แล้วไปโปรแกรม PicsArt ค่ะ ไปที่ PicsArt นะคะ PicsArt เนี่ยถ้าใครยังไม่เคยทราบว่าทำยังไงเนี่ย สามารถเข้าไปดูคลิปของออมมี่ใน YouTube ได้นะคะ ช่อง Channel Coach ออมมี่มีทำเอาไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปข้างบนเลยค่ะ กดเข้าไปที่ PicsArt หน้าแรกของ PicsArt จะเป็นแบบนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกค่ะ แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Grid นะคะ ตรง Collage มันจะแบ่งเป็นช่องๆ เหมือนที่เมื่อกี้เราเลือกเอาไว้อะค่ะ เมื่อกี้เราเลือกไว้สำหรับทำ3รูปใช่ไหมคะ เราก็จะไปเลือกรูปมา3รูปค่ะ ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะออกแบบเลยนะคะ ว่าอยากได้รูปประมาณไหน พอเลือกรูปได้3รูปแล้วนะคะ กด next ค่ะ ไปต่อนะคะ แล้วอันนี้เป็นโฆษณา เราก็ปล่อยให้เขาโฆษณาไปก่อนนะคะ แล้วพอมันมีเครื่องหมายกากบาทให้เราปิดได้เราก็กดปิดเลยค่ะ เมื่อกี้เราจำรูปแบบได้ใช่ไหมคะ ที่เราเลือกไว้คือด้านซ้ายมี1รูป ด้านขวาจะมี2รูป เราก็ไปหารูปแบบเดียวกันค่ะ นะคะ กด เสร็จแล้วเราไปกดคำว่า ratio ค่ะ หรือขนาดนะคะ อันนี้ภาพที่เราเอาไปต้องไปใช้เนี่ยคือ3:2นะคะ เห็นไหมคะ แล้วตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าเราต้องการให้รูปไหนใหญ่กว่ากัน หรือว่า กรอบมันไม่ได้เราก็จะเลื่อนได้ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ กดลูกศรค่ะ แล้วก็มากดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ คราวนี้รูปจะไปอยู่ที่แกลเลอรี่ของเราแล้วนะคะ ปิดโปรแกรมนี้ไปแล้วไปเปิด Line Official เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้เราอัปโหลดรูปได้แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วกดดันค่ะ แล้วเราใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ 2 นิ้วนะคะ บีบรูปให้เข้ามาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อเขาประมวลผลแล้วนะคะ เราก็กด ไปต่อค่ะ รูปที่1ดูนะคะ รูปที่1เนี่ยก็คือรูป A เนี่ยประเภทที่1เราต้องการกำหนดอะไรไหม ถ้าเราต้องการใส่ข้อความเรากดข้อความ ถ้าเราไม่ต้องการเรากดไม่กำหนดนะคะ รูปที่2เป็นรูป B เราทำเป็น Facebook ใช่ไหมคะ เราจะไปกดลิงก์ค่ะ ซึ่งออมมี่ก็จะเก็บสะสมลิงก์ของออมมี่เอาไว้ใน LINE นะคะ ออมมี่ก็จะไปกด LINE แล้วก็ไป หาลิงก์ ถ้าใครๆไม่รู้จักวิธีการหาลิงก์นะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปได้นะคะ ออมมี่มีทำเอาไว้ คลิปในการหาลิงก์ของตัวเอง แต่ละลิงก์ แล้วก็ทำเก็บเอาไว้ค่ะ เพราะว่า พวกนี้เราจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ถ้าเราทำโฆษณาทำอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันช่วยให้งานเราง่ายขึ้นนะคะ ได้ลิงก์แล้วเรากด Copy ค่ะ เสร็จแล้วกลับไปที่หน้า Line Official ไปวางเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ตัวอักษร แล้วก็ C เป็นรูป C ของเราเป็นรูป YouTube จำได้ไหมคะ เหมือนเดิม ออมมี่ก็ทำลิงก์เอาไว้แล้ว ก็ไป กดลิงก์ นะคะ แล้วก็ใส่ค่ะ ไปตรวจสอบดูด้วยนะคะว่าลิงก์ของเรามีอะไรเกินไหม เพราะเราเวลาเรา Copy มามัน Copy มาหมดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วกด เรา ทำครบแล้วเรากด ต่อไปได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาใส่ชื่อตัวนี้จะไม่แสดงให้คนอื่นเห็นนะคะ จะเป็นแค่เราค่ะ แล้วเราก็ใส่ค่ะ 98 นะคะ เสร็จแล้วมาเริ่มกำหนดวันที่ค่ะ สมมุติเราจะกำหนดวันนี้เลยเวลานี้นะคะ กดเซตแล้วก็กด อันต่อไปค่ะ วันหมดอายุนะคะ สมมุติเราจะทำอันนี้ให้ถึงปีหน้าเราก็กดเซตค่ะ พอได้แล้วเนี่ยนะคะ เรามากดบันทึกค่ะ และกดบันทึกอีกทีหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้คอร์สเรียนของเรามาอยู่หน้านี้ละ นะคะ คราวนี้เราจะมาลองดูนะคะ ว่า ลิงก์ของเราเนี่ยใช้ได้ไหม นะคะ เรากดคำว่าเพิ่มเพื่อนค่ะ คัดลอกลิงก์นะคะ แล้วลองไปส่งดูค่ะ วางลิงก์ค่ะ กด นะคะ ลิงก์ Line Official ของเราจะมาอันนี้ให้ละ เรากดเข้าไปค่ะ ติ๊ง เห็นไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะ ถ้าเรากดไปที่ Facebook มันก็จะส่งไปที่ Facebook ของเราค่ะ ถ้ากดมาที่ YouTube เขาก็จะมาที่ YouTube ของเราเหมือนกัน เห็นไหมคะ คราวนี้เราก็จะมีทางที่จะ เพิ่มเพื่อนด้วยวิธีใหม่ๆได้ละนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพิ่มเพื่อนกันมาถ้ามีคำถามอะไร สามารถแอดไลน์ของออมมี่ไว้ได้นะคะ แล้วจะกลับไปตอบทุกคำถามค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ